สวัสดีครับ ทุกทุกท่าน วันนี้จะอู้ถึง ปฏิบัติการ Save เฮือนโบราณ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกผมก็ใช้กระบวนการศิลปะต่างๆ เพื่อ จะกระตุ้น ความรู้สึก ที่อยู่ส่วนลึกในจิตใจของทายาทของตระกูลเจ้าของเฮือน แต่ละหลังให้ ได้สัมผัสความรู้สึกอันแท้จริงตัวเอง ที่มีต่อเฮือนต่อเก่าบอกว่าจะเป็นความผูกพันเป็นความรู้สึกอันล้ำลึกที่อยู่ภายใน กระบวนการนี้ใจตั้งแต่ ทำเป็นตัวหนังสือวรรณกรรม สื่อสารออกมา ในรูปแบบของหนังสือทำเป็น แต่ละเฮือนแต่ละหลังไป แล้วก็ทำในส่วนของวิดีทัศน์ เพื่อให้เกิดภาพเคลื่อนไหว สื่อสารด้านอารมณ์ความรู้สึก เป็นภาพวาด ที่ แสดงถึงสัญญาความหมาย หรือสัญลักษณ์อันเป็นความหมายที่มีของแต่ละตระกูล ที่มีเฉพาะเฉพาะกันไปครับ จากนั้นในข้อที่สองที่ผมทำก็คือ ทำเป็น สร้าง จากนามธรรมให้เกิดเป็นรูปธรรมครับ คือไปช่วยเปิ้นฟื้นฟู เพราะว่าเขาจะพบว่าแค่กระบวนการศิลปะที่เราไปกระตุ้นอย่างเดียวแล้วบ่ได้ครับ เพราะว่ามันมีปัญหาในความเป็นจริงของสังคม คือเฮือนเนี่ยจะต้องมีชำรุดเสียหาย อันเป็นเหตุผลสำคัญ ในหลาย ๆ เฮือนที่จะต้องถูกรื้อไป นั่นก็คือเขาก็เลยเกิดกระบวนการผมก็ใช้ วิธี ทำก็คือเป็นผู้ออกแบบวางความคิดคอนเซปต์ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายของการ save เฮือนให้เป็นลักษณะแบบดั้งเดิม มีวิธีการทำงานที่ง่าย ๆ โดยหลักการที่บอกว่าเสียตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้นครับ วิธีเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ เฮือนเป็นรูปแบบลักษณะเดิมได้ครับ แล้วก็เขาก็ต้องวางคอนเซ็ปต์เพื่อสำหรับช่าง ว่าจะต้องทำแบบเดิม วางไปทำให้วิธีทำนี้ทำให้การกำหนดงบประมาณวิธีการวางแผนการทำงานสำเร็จขึ้นมาหลายหลัง แล้วก็เกิดเป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นครับ และนำไปสู่ข้อที่สามครับ หลังจากที่สำเร็จเป็นรูปธรรม คือจากแนวความคิดของการฟื้นฟูเฮือนตั้งแต่ข้อแรกนะครับ ที่ดึงความรู้สึกภายในมาและเป็นข้อที่สองเนี่ย ช่วยกันผลักดันให้เป็นรูปธรรมที่ปรากฏ สิ่งที่ว่ายากแล้วเนี่ยที่ว่า มันจะเป็นไปไม่ได้ในการฟื้นฟูแล้วก็ต้องใช้เงินจำนวนมากก็ใช้เงินเงินที่พอประมาณเป็นไปตามความเป็นจริง เพราะว่าเวลาเขาซ่อมแค่เสียตรงไหนซ่อมตรงนั้นเนี่ยมันก็จะไปเยอะนะครับ ก็ทำให้ สำเร็จได้เป็นรูปธรรมเมื่อเสร็จจากหลังหนึ่งมันก็มีหลังที่สองหลังที่สามหลังที่สี่หลังที่ห้าหลังที่หกต่อๆกันไป เริ่มจากชุมชนหนึ่งมันก็จะนำไปสู่ชุมชนอื่นๆ นี่เป็นการสื่อสารและเผยแพร่โดยวิธีแบบชาวบ้านทำในประการแรกครับ ประการที่สองก็คือ มันนำไปสู่ของแวดวงของการศึกษา เกี่ยวกับคนที่สนใจในเรื่องของ กระบวนการอนุรักษ์และก็ฟื้นมาในเชิงสถาบันมาต่างๆครับมาตั้งแต่สำนักส่งเสริมศิลปะ วัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ มหาวิทยาลัยต่างๆเช่นมหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วก็หลายๆส่วนสถาบันแห่งหลายสถาบันครับเช่นสยามสมาคม สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการเผยแพร่เข้าไปในสู่ในภาคส่วนอื่นๆของสังคมรวมถึงการรับรู้ทั่วไปของหมู่เฮาในชาว โลกอินเทอร์เน็ตแล้วก็ส่วนต่างๆทำให้เราได้รับรู้ข่าวสารว่าสิ่งนี้เนี่ยมันมีการทำงานเกิดขึ้นมาได้จริงครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญทำให้ คนหันมามอง แล้วก็เกิดการ เห็นคุณค่าและก็ความหมายสำคัญของเฮือนโบราณที่มีอยู่ในชุมชนสังคมบ้านเฮาครับ ครับผมวันนี้ก็มีฝากมาสามข้อแล้วก็อยากจะ ให้ความคิดเหล่านี้ได้เผยแพร่ส่งต่อมันสามารถทำได้ครับเป็นเรื่องที่ไม่ยากอยากจะส่งต่อเผยแพร่ความคิดนี้เพราะว่าประเด็นสำคัญเราก็คือว่าเขาอยากให้เฮือนโบราณอันมีความคุณค่าความหมาย ทั้ง ในแง่ของส่วนตัวบุคคลทายาท แล้วก็วงตระกูลแล้วมันยังมีความหมายถึงสังคมแล้วก็มีถึงความหมายต่อวัฒนธรรมสังคม และก็ ชาติพันธุ์ประเทศชาติของเราด้วยครับครับผมวันนี้สวัสดีครับ